Welcome BACK to Channel 2026 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้ผมมีอะไรที่พิเศษมากๆ มาฝากทุกคน เพราะเรากำลังจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดยนตรกรรมแห่งปี BMW X8 ปี 2026 รถ SUV หรูระดับแฟลกชิพรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายใบพัดสีฟ้าที่บอกเลยว่าเพียงแค่เห็นภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความพรีเมียมและความดุดันที่ไม่เหมือนใคร BMW X8 ปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็น BMW เอาไว้อย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังดูแข็งแกร่ง และล้ำยุคมากยิ่งขึ้นมา พร้อมกระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ที่มีความทันสมัย และโดดเด่นมากกว่าเดิม พร้อมกับไฟหน้าแบบ Matrix LED ที่ดีไซน์บางเฉียบรับกับฝากระโปรงหน้า และกันชนหน้าที่ถูกออกแบบ ให้ดูสปอร์ตและดุดันทุกองศาด้านข้างตัวถังเส้นสายดูเรียบหรูแต่มีมัดกล้าม ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถ SUV สุดหรูได้อย่างลงตัว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ถึง 23 นิ้วให้ทั้งความหรูหรา และความสปอร์ต ในเวลาเดียวกันรวมถึงระบบช่วงล่างถุงลม Adaptive M Suspension ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนเป็นเยี่ยมแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ แต่การทรงตัวและความคล่องตัวนั้น ไม่แพ้รถสปอร์ตเลยทีเดียว ในส่วนของด้านท้ายรถ BMW X8 มาพร้อมกับไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวเต็มท้ายรถดูโมเดิร์นและหรูหราอย่างมาก พร้อมกับโลโก้ BMW แบบไฟเรืองแสงที่ฝาท้ายเสริมความล้ำสมัย ให้กับตัวรถอย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าคำว่าพรีเมียมอาจยังไม่พอสำหรับการบรรยายถึงความหรูหรา และล้ำยุคของ BMW X8 รุ่นนี้วัสดุที่ใช้ทั้งหมด เป็นเกรดพรีเมียมตั้งแต่หนังแท้แนบคุณภาพสูงพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 5 หรือ 7 ที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยตัวเบาะที่นั่งได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมฟังก์ชัน นวดอัตโนมัติปรับไฟฟ้าแบบ memory และระบบทำความร้อน ทำความเย็น คอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมหน้าจอ Full Display ที่รวมทั้งหน้าปัดดิจิทัล และจออินโฟเทนเมนต์ไว้ ในชิ้นเดียว ใช้ระบบ iDrive 9 ใหม่ล่าสุดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และลื่นไหล สามารถสั่งงานได้ทั้งด้วยการสัมผัสการหมุนปุ่ม และแม้กระทั่งสั่งงานด้วยเสียงผ่าน BMW Intelligent Personal Assistant ระบบเสียงใน BMW X8 ก็ไม่ธรรมดา เพราะมาพร้อมกับชุดลำโพงระดับพรีเมียมจาก Bowers Wilkins ที่ให้มาถึง 20 ตัวพร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง 4D ที่ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ระดับไฮเอนด์และแน่นอนว่าสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบเปิดโล่ง ก็ต้องประทับใจกับ Panoramic Sky Lounge ที่มีแสงไฟล้อมรอบบนกระจกหลังคาเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสาร ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย BMW จัดเต็มให้เช่นเคยทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 360 องศาระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับ 2 ที่สามารถเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติในความเร็วบนทางด่วน และฟีเจอร์ใหม่ อย่างระบบจำหน้าผู้ขับขี่ที่สามารถปรับตำแหน่งเบาะพวงมาลัย และหน้าจอต่างๆ ให้ตรงกับผู้ขับโดยอัตโนมัติเมื่อขึ้นรถ พูดถึงเรื่องราคากันบ้าง BMW X8 ปี 2026 เปิดราคาที่ต่างประเทศ เริ่มต้นประมาณ 120,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 4.2 ล้านบาท แต่เมื่อเข้ามาในประเทศไทย พร้อมภาษีนำเข้าและออปชั่นแบบจัดเต็มคาดว่าราคาน่าจะอยู่ที่ราวๆ 8-10 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือก และแน่นอนว่าในตลาดรถหรูระดับนี้คู่แข่งอย่าง Mercedes-Benz GLS หรือ Audi Q8 จะต้องจับตามองกันเลยทีเดียว ในด้านสมรรถนะ BMW X8 ปี 2026 มากับขุมพลัง Plug-in Hybrid และรุ่น M Performance ที่มีเครื่องยนต์เบนซิน V8 เทอร์โบคู่ขนาด 4.4 ลิตร ที่ให้พละกำลังมากถึง 617 แรงม้าแรงบิดกว่า 800 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 4 วินาทีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ช่วยให้การเกาะถนนดีเยี่ยมในทุกสภาพอากาศ และแน่นอนว่าในรุ่นไฮบริดนั้น ยังสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง 80 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง BMW ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืน โดยใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วน ในห้องโดยสาร และยังคงมุ่งพัฒนารถยนต์ที่ปล่อยคาร์บอนน้อยลงสอดคล้องกับแนวทางอนาคตของบริษัทที่ตั้งเป้าเป็นค่ายรถยนต์ที่ปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ภายในปี 2050 สรุปแล้ว BMW X8 ปี 2026 เป็นรถ SUV หรูที่ครบเครื่อง ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะ และความปลอดภัย ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ ระดับเรือธงที่สามารถตอบโจทย์ ทั้งการเดินทางไกลความสะดวกสบายในเมือง และภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม X8 คันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปีนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ รีวิวเจาะลึก และเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดก่อนใครในประเทศไทย ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ